สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอิสราสอทอง รหัสนิสิต หกเจ็ดสองหนึ่งแปดห้าแปดห้าแปดสี่ วันนี้นะคะ จะมาพูดให้กำลังใจสำหรับคนที่เกรดเฉลี่ยต่ำกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ ติดโปรหรือเสี่ยงรีทายนะคะ ตอนนี้อาจจะรู้สึกเครียดกังวล หรือแม้แต่จะผิดหวังกับผลการเรียนที่ผ่านมา มันคงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะยอมรับและเดินหน้าต่อไปนะคะ เราอยากให้รู้ว่านี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของทุกอย่าง เกรดที่ต่ำไม่ได้หมายความว่าเราไม่เก่งหรือไม่มีความสามารถนะคะ มันเป็นช่วงเวลาช่วงเวลาหนึ่งที่ท้าทายและทำให้เราพิสูจน์ตัวเอง และเรียนรู้วิธีแก้ไขปัญหาให้ดีขึ้น ทุกคนล้วนจะต้องเจออุปสรรคในชีวิต และเรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในอุปสรรคที่สามารถผ่านไปได้นะคะ ที่สำคัญเราต้องไม่ปล่อยให้มันกลายเป็นภาระ เราต้องทำให้มันมี passion ที่จะผลักดันตัวเองเพื่อพัฒนาตัวเอง ลองกลับมามองว่าอะไรที่อะไรคือสาเหตุที่ทำให้เราเกรดตก และเราสามารถแก้ไขมันได้อย่างไรบ้าง บางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องของการบริหารเวลา การเข้าใจเนื้อหาวิชาหรือวิธีการเรียนที่เรายังต้องปรับปรุง อย่ามองว่ามันล้มเหลว เพราะความล้มเหลวที่แท้จริงคือการที่เราไม่ลุกขึ้นมาสู้ ทุกวันนี้ยังมีโอกาสเสมอ ถ้ารู้ถ้ารู้ตัวว่าต้องแก้ไขตรงไหนแล้วลงมือทำอย่างจริงจัง ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าอยากให้ใครช่วย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน อาจารย์ หรือแม้แต่ครอบครัว อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือนะคะ เพราะการขอความช่วยเหลือไม่ใช่เรื่องที่ผิดค่ะ แต่มันคือการมันคือทางลัดสู่การพัฒนาและการแก้ไขปัญหาได้เร็วขึ้น มีหลายคนที่สามารถผ่านจุดนี้มาก่อน และพวกเขาสามารถพลิกสถานการณ์ของตัวเอง บางคนเคยติดโปรต่ำ เกรดตก เกรดไม่ดี แต่เขาสามารถเรียนจบได้ด้วยเกรดดี เพราะพวกเขาไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรค ทุกคนก็ทำได้เหมือนกันค่ะ แล้วเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพ และมีความสามารถมากพอที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนี้ได้ แค่อย่ายอมแพ้กับตัวเองลองเริ่มต้นใหม่ จัดระบบการเรียนให้ดีขึ้น ใช้ทุกโอกาสที่มีให้เป็นประโยชน์ ค่อยๆปรับปรุงไปทีละนิดนะคะ ไม่ต้องกดดันตัวเองจนมากเกินไป และที่สำคัญอย่าลืมและอย่าลืมดูแลสุขภาพ ร่างกายและจิตใจให้ดีนะคะ การพักผ่อนให้เพียงพอ และการให้เวลากับตัวเองในการพัฒนา ถ้ารู้สึกแย่ อย่าลืมว่ามีคนรอบข้าง ที่พร้อมจะอยู่ข้างๆเราเสมอ เป็นกำลังใจให้ ไม่มีอะไรสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นใหม่ ยังมีโอกาสเสมอ ขอแค่ทุกคนลงมือทำสู้ๆนะคะ ในหัวข้อต่อไปนะคะ ปัญหาในการใช้บริการและแนวทางแก้ไขตามหลักจิตวิทยาการบริการ ปัญหาที่เคยพบเจอนะคะ ปัญหาที่หนึ่งนะคะ การให้บริการที่ไม่เป็นมิตรและขาดมนุษยสัมพันธ์ค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นเคยพบเจอพนักงานให้บริการที่ขาดความเป็นมิตรแสดงท่าทีที่ไม่ใส่ใจต่อลูกค้านะคะ เช่น การตอบคำถามอย่างห้วนๆ ไม่มีหางเสียง ไม่มีรอยยิ้ม หรือความแสดงความไม่พอใจ เมื่อลูกค้าสอบถามเพิ่มเติม สิ่งเหล่านี้ส่งผลให้ลูกค้ารู้สึกไม่สบายใจและอาจไม่ต้องการที่จะกลับมาใช้บริการที่นี่อีก ในทางการแก้ไขนะคะ หากเราเป็นผู้จัดการหรือเจ้าของกิจการ เราจะปรับปรุงการบริการโดยอ้างอิงจากหลักบุคลิกภาพมนุษยสัมพันธ์ การสร้างและพัฒนาเพื่อการบริการจากบทที่หกนะคะ ซึ่งเน้นให้พัฒนางานพพนักงานพัฒนาทักษะด้านมนุษยสัมพันธ์ โดยสามารถดำเนินได้ดังนี้นะคะ จัดอบรมพนักงานเกี่ยวกับการสร้างมนุษยสัมพันธ์และการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เน้นการบริการด้วยจิตใจ นำหลักการจูงใจเพื่อบริการจากบทที่แปดมาปรับใช้โดยการให้รางวัลหรือแรงจูงใจแก่พนักงานที่บริการดี ใช้การเรียนรู้เพื่อการบริการจากบทที่ห้าในการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการให้พนักงานสามารถปรับปรุงพฤติกรรมการให้บริการที่เหมาะสม ปัญหาที่สองที่เจอนะคะ การรอคิวนานเกินไปและการจัดการคิวที่ไม่มีประสิทธิภาพมากพอ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ลูกค้ามักรู้สึกไม่พอใจเมื่อต้องรอคิวนาน มากกว่าที่คิดไว้หรือมีการจัดการคิวที่ไม่เป็นระบบ เช่นไม่มีระบบจองล่วงหน้า หรือไม่มีการแจ้งเตือนเวลาที่ต้องรอ ทำให้เกิดความไม่พอใจและอาจทำให้ลูกค้าเปลี่ยนไปใช้บริการที่อื่น ในทางการแก้ไขนะคะ หากเราเป็นผู้จัดการหรือเจ้าของกิจการ เราจะนำหลักการการรับรู้ในการบริการจากบทที่สี่และความพึงพอใจในการบริการจากบทที่เก้ามาปรับใช้ดังนี้นะคะ นำระบบจองคิวออนไลน์หรือระบบแจ้งเตือนลำดับคิวมาใช้เพื่อให้ลูกค้าสามารถวางแผนเวลาได้ เพิ่มป้ายแสดงระยะเวลารอคิวโดยประมาณเพื่อช่วยให้ลูกค้ารับรู้ระยะเวลาที่ต้องรอ ใช้ภาวะผู้นำและการทำงานเป็นทีมจากบทที่สิบนะคะ ในการปรับปรุงการทำงานของพนักงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเพื่อลดระยะเวลาการให้บริการ การใช้พฤติกรรมการบริการจากบทที่สามนะคะ โดยฝึกให้พนักงานสื่อสารกับลูกค้าอย่างเป็นมิตรและให้ข้อมูลเกี่ยวกับการรอคิวอย่างชัดเจนเพื่อลดความไม่พอใจต่อที่ลูกค้ามีค่ะ ขอบคุณค่ะ